เอายา
โอเคนะ
ปลื้มอ่ะ
โอเค
ตื่นเต้นไหมเห็นเยอะขนาดนี้
โอเคนะสามสองหนึ่งไปค่ะ
อ่ะ พี่หน่อยค่ะชื่นใจไหมคะวันนี้ลูกชาย
ค่ะ ชื่นใจค่ะชื่นใจก็จริงๆมีสองหน่อ อีกหน่อนึงจริงๆเขาอยากจะมาเชียร์พี่พี่เขานะแต่ว่าพอดีไม่สบาย
เออ
ก็เลยกลับบ้านไปก่อนอยากจะมานั่งดูพี่
อืม
ไม่ได้เดินด้วยเพราะว่าก็ต้องกระจายรายได้ให้ครอบครัวอื่นบ้าง
<laughs>
<laughs> ครอบครัวอื่นเขาก็ต้องรับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับงานนี้ไม่ใช่งานแรกของน้องแต่ว่าพี่หน่อยก็ยังจะตื่นเต้นกับการเดินแบบของน้องอยู่
เออก็ยังตื่นเต้นกับเขานะลูกตื่นเต้นไหมลูกนิดนึง
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น
<laughs> อืมแล้วแล้ววินาทีนั้นที่พี่คุณเดินคิดอะไรอยู่คะ
เต้น
ก็พยายามจะโฟกัสกับเวลาเดินพยายามจะไม่สนใจว่าแม่กรี๊ดหรือเปล่า
<laughs> อ๋อเหรอแต่แม่กินหรือเปล่า
ฮะ
ไม่เป็นไร
ก็นิดหน่อยจริงๆแม่แค่พูดเรื่องแบบมาเดินแบบก็ต้องอดทนต้องรอลูกพอใส่เสื้อแล้วน่ะนั่งไม่ได้ต้องยืนนะลูกลูกก็ต้องยืนอดทนรอไปนะ
อืมคือเราเตรียมการเราสอนตั้งแต่ตอนไหนครับพี่หน่อยกับการเดินแบบ
ไม่ก็ตั้งแต่พอเขารู้ว่าเขาจะได้ทำงานก็จะบอกว่าเออลูกงานงานเดินแบบนะมันจะว่าจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้อง ลูกต้องลูกต้องรู้จักอดทนแหละทุกงานแหละมันก็ต้องมีแบบต้องต้องอดทนอ่ะก็บอกเขาอะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ที่ที่ลูกคิดนะอะไรเงี้ยก็ฟังฟังพี่พี่พี่ป้าน้าอาที่เขาคอยสอนเราแล้วก็
อืม
คอยแบบเวลาเขา ฟังคิวงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเขา
อืม ให้คุณเริ่มชอบหรือยังครับการเดินแบบงานวงการบันเทิง
เริ่มเริ่มชอบแล้วครับ
เริ่มชอบแล้วคุณแม่ก็พร้อมสนับสนุน
แล้วเรียนรอดอเรียนรอดอนะ
สนับคุณแม่สนับสนุนเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
แม่เลยนะ
สนับสนุนเต็ม
สนับสนุน
สนับสนุนเต็มที่ตอนนี้แม่ให้ลูกทำงานหาเงินแล้วค่ะ
ที่
เพราะว่าแม่จะขอแบมือขอเงินลูกแล้ว
เออ ของลูกแล้ว
เห็นแววไหมคะว่าจะมาทางนางแบบหรือว่าเล่นละครหรืออะไรใดๆไหมแม่เออ
<laughs> ก็ได้หมดนะจริงๆพี่คุณอ่ะเขาชอบกล้องเขาชอบอยู่หลังกล้องมากกว่าเอาจริงๆอ่ะเขาชอบอยู่เบื้องหลัง ชอบแบบเป็นผู้กำกับเป็นตากล้อง
อืม
เออเป็นตากล้องมีภาพถ่ายมีมีลูกทำหนังใช่ไหมหนังสั้น ก็ทำหนังสั้นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าตามคุณแม่คุณพ่อมาติดๆก็คือทั้งวงหน้าวงหน้ากล้องหลังกล้องได้หมดถูกไหมคะพี่คุณ
ได้หมด
ครับก็เคยมี
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ชอบงานในส่วนไหนเออชอบงานในส่วนไหนวงการบันเทิง
ก็ตอนนี้ก็ชอบเดินแบบเพราะว่าเริ่มเคยทำบ่อยแล้วนะครับ
อ่า
แต่ว่าแบบ งานแสดงอะไรเงี้ยแบบยังไม่ค่อย
ฝากเนื้อฝากตัวลุงก้องเนี่ยลุงก้องเนี่ยมีทั้งละครรายการ
<laughs> เออ เออ
เออแล้วก็แบบอีเวนต์ลูก
อืม
เนี่ยเป็นเจ้าประจำลุงก้องเลยฝากเนื้อฝากตัวเร็ว
ฝากด้วยนะคะ อืม หลังจากที่มีภาพของเราโลดแล่นในวงการบันเทิงมาแฟนๆก็มีมากขึ้น
เอฟ ซี นะคะคุณแม่ มีบ้าง มีบ้าง
อืม
มีบ้างนิดหน่อย ไม่หวง ไม่หวง จริง ๆ ก็แล้วแต่เขานะ เออ เขาอยากทำอะไร จริง ๆ พี่ปล่อยเลยนะว่า เออ อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็พอวา มาทำงานก็ให้ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองดี
อืม
ๆ ลูก รับผิดชอบงานที่ทำ
อย่างพี่คุณ อย่างพี่คุณทำงานในวงการบันเทิงได้เช็ค feedback ไหมคะว่าหลังจากที่แบบเราเดินแบบแล้วมีคนชื่นชมอะไรยังไงบ้างหลังจากที่คุณแม่ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ไม่ค่อยครับก็ไม่ค่อยแต่ส่วนใหญ่ก็ฟังจากพ่อกับแม่ว่าเขาพูดว่าไงบ้างอะไร
พี่หน่อยคะส่วนใหญ่แฟนๆเขาพูดว่ายังไงคะเกี่ยวกับลูก
เขาก็บอกว่าจากแฟนคลับพ่อแม่นะ ตอนนี้ขอย้ายไปเป็น เอฟ ซี ลูกแล้ว
อืมกระจายรายได้
กระจายรายได้ค่ะ
สู่รุ่นต่อรุ่น
แต่หลายคนก็แซวว่าถ้าอยากเป็น
ยินดีค่ะ
เอฟ ซี น้องคุณน้องคุณเนี่ยต้องออกไปส่วนตรงไหนคะคุณแม่
เต็มที่เลยค่ะลูกเอาเลยค่ะ
เออ สำหรับณจุดนี้ค่ะที่พี่คุณทำงานได้แล้วเราภูมิใจในน้องยังไงบ้างคะที่แบบ
ก็ภูมิใจนะ
ตามเรามา
ก็ให้เขาแบบว่า เหมือนที่พี่เคนเขาก็บอกว่าสนับสนุนว่าลูก ตอนนี้ลูก สิบหก แล้วก็ลูกก็โตแล้ว
อืม
ก็ทำงานได้แล้ว อะไรที่อยากทำก็ทำ อะไรที่แบบว่าเนี่ย พอคนติดต่อให้เราทำงาน ลูกก็แบบหาเงินได้แล้ว
อืม
ก็ต้องหาเงินเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นช่วงวัยที่เริ่มจะทำงานได้แล้วหาเงินได้แล้วอันนี้มันไม่เร็วไปใช่ไหมคะสำหรับพี่หน่อย
สำหรับพี่ พี่ว่าไม่เร็วนะ ก็เขาก็ดูแลรับผิดชอบตัวเองได้แล้ว ตอนนี้พี่ก็เริ่มเอาเงินเข้าตัวเองเนาะ
อืม
ลูกเร็วไหมนะ ลูกว่าเร็วไปไหม
ก็ก็ไม่ก็ไม่เร็วครับแต่ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
อืม
หรือว่าก็เป็นคนรับงานเขาแบบงานนี้เขาสนใจงานนี้พี่หน่อยก็
ใช่ ๆ พี่ต้องถามเขาก่อนว่า มีงานนี้นะคุณ อันนี้เป็นเสื้อผ้าอันนี้ลูกโอเคไหม เขาก็บางทีเขาก็จะบอก เออ ขอดู ขอดูหน่อยแม่ว่าเป็นแบรนด์อะไร เขาก็กด search หาเอง อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวเลย
อืม
เป็นผู้จัดการส่วนตัว <laughs>
เออ รับงานให้กับทั้งครอบครัวเลยไหมคะคุณแม่ทั้งพี่คุณแล้วก็
ช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่ก็ว่างไงคะ <laughs>
ต้องแบ่งต้องให้คุณแม่ยังไงบ้างคะน้องคุณคะเจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าให้น้องหมดเลยครับคุณแม่
เก็บเอง
เก็บเอง <laughs> ขอเก็บเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เหรอคะ
อันนี้พูดเอออันนี้พูดออกสื่อนะลูก
<laughs> ไม่ เพราะว่าหาเงินเรียนเองไงเขายังต้องเรียนหนังสือ
อ๋อ
ใช่ไหม พี่ก็บอกว่า เออ ถ้าลูกแบบว่าอยากเรียนอะไร หรือแบบอยากอะไรเพิ่มเติมอะ ก็ใช้เงินตัวเอง
อืม
เออ
รายได้ที่หามาพี่คุณเก็บไว้ใช้อะไรยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เก็บไว้เวลาแบบออกไปกินข้าวเองอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ไปกับพ่อแม่ก็ก็มีเงินตรงนี้มาใช้อะไรเงี้ยครับแล้วก็บางทีก็ซื้ออุปกรณ์แบบสมมุติชอบถ่ายรูปเงี้ยก็ซื้อกล้องซื้อเลนส์
ซื้อกล้องซื้อเลนส์เออเอาเขยิบหน่อยลูกพี่คุณเดินหน้านิดนึง
เดินหน้าหน่อยคุณเดินหน้านิดนึงไม่ได้ไม่ไม่ได้ยิน
ถ้าสมมุติว่าเรื่องของการมีละครค่ะถ้าติดต่อมาพี่คุณพร้อมเล่นไหมอ่ะ
ก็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 พร้อมว่าพี่คุณเขาจะดูบทว่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมบทไหนคะที่ชอบ
ก็เอ่อก็ไม่ได้มีบทที่ชอบเป็นพิเศษอะไรนะครับก็คงต้องดูไปเป็นเรื่อง
ก็ดูว่า
ละครเป็นเรื่อง
อ่า
แต่ก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ไงครับก็
เคยดูแบบผลงานคุณพ่ออย่างเงี้ยชอบบทบาทที่คุณพ่อเลือกมา
อืม ชอบบทที่พ่อเล่นในหนัง มันเท่ดีครับ
เท่ดี
ถ้าสมมุติว่าต้องเล่นเป็นคนที่ดีกับไม่ดีชอบแบบไหนมากกว่ากันเออสาย dark หรือว่าสายขาว
ก็อยากลองเล่นทั้งสอง
อื
รักเรารักทั้งสองเห็นไหม
ม คุณแม่ถ้าสมมติว่าน้องพร้อมที่เป็นดาราแล้วเราก็พร้อมผลักดัน
เต็มที่เลยค่ะลูก
<laughs> ให้เต็มที่
มีจีบจีบมาบ้างยังคะแม่
ยัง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 มีแต่พวกอย่างอย่างเงี้ยเดินแบบอะไรเงี้ยค่ะอีเวนต์
อืม ถ้าอย่างนี้ต้องมีการเรียนเรื่องการแสดงไว้รอเลยไหมคะแม่
ถ้าถ้าเขาอยากรับจริงๆก็คงต้องส่งไปเรียนการแสดงค่ะ
อืม
แต่ว่าก็น้องก็กำลังเรียนด้วยมีอะไร
เออใช่เขายังเรียนอยู่ด้วยอืมเขาก็ยังเรียนอยู่
อ่า การรับงานเปอร์เซ็นต์ต้องแบ่งยังไงบ้างคะแม่หมายถึงว่าอ่าการเรียนเท่านี้งานเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ความ balance ของ
ก็
ของงาน
การเรียนน้อง
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเออถ้าแบบว่าคุยเรื่องบทกันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาช่วงปิดเทอมก็พอได้
อืม อืมอีกเรื่องราวหนึ่งน่ารักน่ารัก
บอกแล้วว่าแม่ร้อนเงิน
<laughs> เรื่องราว
รับเลย
เรื่องราวน่ารักน่ารักวันเกิดคุณแม่ค่ะพี่คุณได้มีโอกาสได้ happy birthday หรือว่าอวยพรคุณแม่หรือยังคะ
Happy Birthday เหรอครับ
เรียบร้อย
เป็นตื่นมาก็ hap เลยครับตั้งแต่เช้า
อื ม
บอกพ่อบอกใช่ไหมพ่อบอก
ไม่
จำได้
จำได้รู้
เอ๊ะ
เออคุณแม่ไม่ได้สะกิดนะเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้
ไม่หยิก
ไม่
อ๋อ
หยิกนิดหน่อยหยิก
ได้สะกิดหยิกนิดหน่อย
อ๋อยิง
นิดหน่อย
สิ่งที่อวยพรคุณแม่ในในวันนี้คืออะไรคะ
ก็เอ่อให้แม่แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนาน
เอ๊ะ
แม่ร้องไห้แล้วนะ
คุณแม่อย่าร้อง
ลูกอย่าไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไปหาสาวไม่ใช่อะไร
อยู่กับแม่ก่อนนี้เหรอ
โอ้แสดงว่าแม่ห่วงตรงนี้เหรอคะแม่
ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วงได้ได้
อืม
เริ่มมีหรือยังคะ
ๆมีมีแต่เพื่อนครับ
มีแต่เพื่อน
ต้องบอกไปสมัครเลยไหมคะ
สำหรับวัยขออนุญาตวัยวัยแรกแย้มของคุณแม่ค่ะในช่วงนี้อืมมันเป็นยังไงบ้างคะ
ไว้แลกแย้ม ฮะ
สำหรับวันเกิดที่ผ่านมา
ก็ก็มีความสุขดีค่ะแลกแย้มกำลังแลกแย้มมากปีหน้าหัวเราะดังกว่านี้จริง
เยอะแรกแย้ม <laughs> สนุกดีใช่ไหมคะ
ฮะ
มันมันสนุกยังไงบ้างคะแม่
ไม่ก็พี่ว่าเป็นแบบพออยู่ถึงตอนนี้แล้วอะไรก็ได้อะไรที่เรามีความสุขเราก็ทำไปเถอะเราอย่าไปแบบว่าคิดอะไรกับชีวิตเหลืออีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้เราก็เนาะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวกับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วของขวัญวันเกิดจากคุณสามีจากลูกๆล่ะคะคืออะไรคะปีนี้
ไม่มี
<laughs> หรือว่าความรักที่มีให้กัน
มีแต่ความรักที่มีให้ค่ะ
อืมณวันนี้เรายัง
เดี๋ยวรอชุดใหญ่ทีเดียวแล้วกันค่ะ
ชุดใหญ่คืออะไรคะ
คือรวมคืออะไรแม่
<laughs> ไม่รู้พูดเล่น
ไม่มี
อ๋อ
อะไรต่อ
คือเราเราความห่วงในตอนนี้ของเราค่ะมันอยู่ที่ตรงไหนคะพี่หน่อย
อะไรนะ
ความห่วงความห่วง
ห่วงเหรอ ก็ไม่มีอะไรนะ เราก็รู้สึกว่า เออ ลูกเราก็ ก็เป็นเด็กดีได้ดั่งใจนะ ไม่รู้นะก็เขาก็รับ
อืม
รู้จักรับผิดชอบ แล้วก็เรื่องเรียนก็
อืม
ก็เรียนตามหน้าที่ของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้จะแบบไม่ได้เรียนแบบ
อืม
โอ้ เก่งมาก แต่ก็รับผิดชอบได้ เก่งไหม? ก็พอได้อยู่
พอได้
แล้วพี่คุณคะห่วงอะไรคุณแม่ไหมคะ
เออก็ไม่ห่วง ก็ไม่ค่อยห่วงเพราะว่า ก็อยู่กับแม่ตลอดแล้วก็
อืม
ก็คุยกับแม่มีอะไรก็คุยกันอะไรเงี้ยครับ
อืมถือว่าเราสนิทกับคุณแม่มากๆเลยไหม
ก็ก็สนิทครับเพราะว่าครอบครัวก็คุยคุยกันตลอดมีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันตลอด
อืมถ้าสมมติว่าเปรียบคุณแม่นี่แบบเราความสัมพันธ์เหมือนกับเพื่อนเหมือนกับพี่สาวหรือยังไงคะ
เหมือนถ้าเปรียบแม่เหมือนแม่เหมือนเปรียบพี่สาว
เฮ้ยชื่นใจเลยไหมคะ
ไปละ
สักฟอดค่ะแม่ค่ะสักฟอดหนึ่งค่ะสักฟอดหนึ่งค่ะ
สบายอยู่แล้วน้องคุณแบบ
อืมโอเค
บ้านลูก ลูก บ้าน บ้านพี่คือเป็นคนที่แสดงความรักกันค่ะ
อืมตลอด
ก็จะกอดหอมกันเรื่องปกติ
อืมค่ะอีก
ซึ่งเขายังให้กอดให้หอมอยู่
เราก็ยังสบายใจถูกไหมคะแม่
ใช่
ถ้าวันหนึ่งที่เขาแบบอ่ามีเริ่ม
ก็มีแบบอาย ๆ แต่นี่ยังโชคดีนะต่อหน้าคนบางทีเขาไม่ค่อยทำเนาะ
อื
อันนี้เรา
ม
ก็จะมีอาย
ไม่บังคับ
ๆ คุณก้องว่าไงคะ
<laughs> ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะพี่หน่อยค่ะพูดถึงบทบาทของผู้จัดตอนนี้มีละครในสต็อกที่กำลังจะทำหรือว่าโปรเจกต์ที่กำลังจะทำไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีโชคดีที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรอยู่ในสต็อก
อืม อืมตอนนี้ด้วยความที่พิษอ่าละคร
ละคร
วิกฤต
ไม่ เราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัวแหละค่ะว่า คือทุกอย่างมันก็เหมือนสมัยก่อนที่พี่อะอยู่ในยุคที่นิ นิตยสาร
อืม
วันหนึ่งนิตยสารสิ่งพิมพ์ก็จะหายไป ซึ่งก็เข้าใจนะ เรา เราก็ต้องยอมรับและปรับตัว เพราะว่า
อืม
คือมันเป็นเรื่องของสถานการณ์โลกที่แบบเหมือนโลกมันเปลี่ยนอะ เปลี่ยนเร็วมากอะทุกคนก็จะอยู่ในแบบ
ค่ะ อืม
อยู่ในแพลตฟอร์มต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแปลว่าเราเราเองก็ได้รับผลกระทบแต่ว่าก็ต้องปรับ
ใช่ ๆถามว่าได้รับไหม
อืม
ก็ได้รับ แต่ก็ต้องปรับตัว ก็ยอมรับแล้วก็ต้องปรับตัวอะว่า
อืม
อ๋อ เออ ก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ เพราะว่า คือตอนนี้มันมีแบบสื่อ สื่อ Social เยอะมากที่ให้เราแบบได้เสพอะ ในแพลตฟอร์มต่าง
อืม
ๆ อะ ก็ต้องยอมรับอะ
สำหรับพี่หน่อยเองเราปรับตัวไปในทิศทางไหนคะ
ปรับตัวไปในทิศทางไหน หมายความว่า
อืม
ก็ยอมรับอะเออ พี่ก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบ
อืม
โอ๊ย เศร้า น้อยใจ เสียใจจังเลย อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ ไม่ได้รู้สึกอย่างงั้น
อืม
แค่ อ อ๋อ อืม ก็ ก็ยอมรับ เพราะว่าเนี่ยทุกคนก็ต้องได้รับผลกระทบกันหมดอะเนาะ
อืม
เออ เราก็ต้องยอมรับ แล้วก็ไปหาสิ่งที่แบบ เออ จะทำอะไรต่อไปดีกว่า
ได้ได้คุยกับผู้บรรดาผู้จัดที่เล่นกันไหมคะพี่ว่าจะปรับกลยุทธ์อะไรใดๆกันบ้าง
ในวงการ
ก็ยังไม่ได้คุยกันนะ แค่แบบว่า เออ มีใครติดต่อให้เล่นก็เล่น ตอนเนี้ย เออ ก็เล่น
อืม
เล่นละครไป เออ เล่นได้ก็เล่น อะไรอย่างเงี้ย แล้ว หรือแบบถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย ฉันมีเรื่องอันนี้ฉันอยากทำจังเลย เราอาจจะไปติดต่อที่แบบ เออ เฮ้ย เราอยากทำ
อืม
ก็ ก็เป็นไปได้ เพราะเดี๋ยวนี้น้องคุณน่ะ เนี่ยเด็ก สิบหก เขาทำหนังสั้น
อืม
หนังสั้น สิบ ทีใช่ไหมลูกเออเนี่ยเขาทำของเขาเองแล้วอะแล้วเขาก็แบบไปส่งประกวดน้องคุณมีที่ไหนติดต่อกลับมานะลูก
ก็ส่วนใหญ่ก็
แอลเอ ใช่ไหมล่าสุด
ก็มีต่างประเทศอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะส่ง
เออเขาก็ยอมรับแล้วนะเขาแบบว่าเหมือนแบบแล้วก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยที่น้องคุณบอกว่ายังไม่ให้บอกใช่ไหมน้องคุณไม่ให้บอก
ก็มันก็มันเป็นอ่าอยู่ในระหว่างการเขาเรียกว่า
พิจารณา
พิจารณาก็มันก็ยังมาเรื่อยๆ
เออ เออดูดิเพราะว่าเด็กเนี้ยอย่างเงี้ยเขาก็ทำหนังเขาแล้วอะแล้วเขียนบทเองกำกับเองถ่ายเอง
เออ
แล้วก็ให้เพื่อนเล่นเออแล้วก็มีมาติดต่อแม่แม่ช่วยมาเล่นเป็นแม่ให้หน่อย
อืม อืม
แสดงว่าในอนาคตเราก็ต้องแบบศึกษาเด็กรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆว่าแบบความต้องการเขาคืออะไร
ใช่ใช่ใช่บางทีเราดูหนังพี่คุณจะเล่าอะไรไหนพี่คุณเล่าให้แม่ฟังซิเราก็ฟังฟังเขาแล้วพอเขาตัดออกมาเขาก็ไปเหมือนมันก็ก็ไปตัดต่อทำตัดต่อเองแล้วก็ลงเสียงเองสกอร์เองเขียนบทก็ยังเขียนเองอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออเออเนอะเราก็ต้องยอมรับนะว่าเดี๋ยวนี้แบบอ๋อเด็กเขาคิดแบบนี้กันเนอะ
ขออนุญาตค่ะอย่างพี่เคนตอนนี้ยังมีละครอยู่ไหมคะแม่
พี่เคนเหรอพี่เคนอาจจะมีแบบภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่กำลังที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมครับ
ใกล้ถ่ายแล้วใกล้ถ่าย
อืม
เดี๋ยวคงได้ดูกันแหละ
อืมขอย้อนนิดนึงค่ะพี่คุณค่ะตอนนี้ที่เราได้ทำหนังเราได้ skill ตรงนี้มาจาก
พี่ก้องเล่นใช่ไหมเนี่ย เอาเอาแล้วสุดท้ายสุดท้าย
ใช่ค่ะ skill ในการทำหนังนี้เราเรียนรู้จากใคร
ก็คิดว่า มันก็โดยธรรมชาติเหมือนกับเพราะว่าก็ซึมซับมาจากพ่อแม่ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็ตอนเด็กก็ชอบเล่นแบบ
อืม
แบบถ่ายกันเองกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยครับก็เล่นให้เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็
เออเออใช่ จริงเขาชอบเล่นเป็นผู้กำกับตอนเด็ก
แล้วก็ชอบดูหนังอะไรก็ซึมซับมาเรื่อยๆอะไร
อืม
เรียกว่ามีวันนี้ก็เพราะคุณพ่อคุณแม่เราปูทางมาให้ถูกไหมคะ
เออเขามีพ่อเป็นที่ปรึกษาที่ทำทำหนังสั้นอันเนี้ยคือคือพ่อแค่บอกว่า อันนี้เหรอลูกเหรอเออลองลองแบบนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายแล้วก็มันก็เป็นความภูมิใจของเขาแหละ
พ่อปรึกษาแม่ support เงิน
<laughs> เออแม่มีงบเท่านี้เฮ้ยเขาทำหนังสั้นได้ใช้งบเท่าไหร่นะกี่พันนะลูก
สี่พัน
สี่พัน
สี่พันแต่ว่าถูกใจต่างประเทศ
เออเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะตอบยังไงเออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หน่อย